ตัว context free grammar เนี่ยมันมีที่มาจากทางพวกคนที่ศึกษาทางด้านภาษาศาสตร์ด้วยนะครับไม่ได้มาจากทางคอมอย่างเดียว ในทางคอมเนี่ยสายคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มีการค้นพบตัว context free grammar เนี่ยนะฮะแต่เขาเรียกชื่อเป็น Backus Naur form นะฮะ Backus Naur form ใช้ใช้ในการออกแบบพวกภาษาโปรแกรมนะเขาใช้ ถ้าถ้าคุณนึกถึงภาษาภาษาโปรแกรมอะนะเอ่อใน if ก็มี for ได้ ใน for ก็มี if ได้ใช่ป่ะใน while ก็มี while มี for มี while มี while มี for มี for มี while ใช่ไหมคำสั่งก็มาต่อต่อกันได้ แล้วจะนิยามของนี้ได้ยังไงเนาะมันก็นิยามเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ยครับ ก็คือคุณอาจจะแบบ statement ประกอบไปด้วยอะไรนะ compound statement เอ่อ compound statement ใช่ไหมหรือไม่ก็เป็น statement ธรรมดา function call อะไรก็ว่าไปเนาะ compound statement ก็คือต้องเป็นชื่ออันนี้ตามด้วย statement semicolon ตามด้วย s prime แล้ว s prime เนี่ยก็คือเป็น statement semicolon หรือไม่ก็ empty อันนี้ก็เป็นรายการของ statement ใช่ปะตึ๊ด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 เป็นก้อนๆนี้ statement s ก็อาจจะเป็นอะไร if condition statement หรือว่า statement ก็เป็น while condition statement มันก็จะเอา if ซ้อน while ได้เนาะนี่คุณจะเอา statement ไปใส่เปล่าๆไม่ได้ก็ถ้าจะมีหลายอันก็ต้อง compound ก่อนมันก็จะซ้อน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 กันก็เป็นภาษาโปรแกรมนิยามพวก syntax ออกมาได้ ถ้าคุณลอง search ดูครับ C พัดพัดภาษาต่างๆมันจะมี context มันจะมี grammar พวกนี้หมด มันก็จะเขียนอยู่ใน format คล้ายๆนี้แหละ แต่เขาจะใช้เครื่องหมายที่เขานิยมใช้กันเนาะเออไม่ใช่ จะเป็นไอ้นี่สองอันขอโทษตึ๊ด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 อย่างนี้น่าจะนี้ เดี๋ยวพอคุณขึ้นปีสามเรียนวิชา Computer System Lab ได้เขียน compiler นะก็ตอนนิยาม compiler อาจารย์เขาจะเอ่อให้ให้ grammar มา grammar ก็อยู่ใน format เนี้ยนะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นที่เราเรียนเรื่องนี้จริงๆได้เอาไปใช้แน่ๆนะฮะโอเค อันนี้เป็นตัวอย่างของ grammar จากภาษาภาษาอังกฤษเนาะซึ่งถ้าคุณไม่รู้อะไรเลย พยายามสร้างประโยคจาก grammar เนี้ยคุณก็ได้ประโยคที่มันอ่านอ่านได้ครับ ลองดูสมมติว่าผมผมผมไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยเนาะผมก็แบบ S อ่า S ก็ประกอบไปด้วย noun phrase verb phrase noun phrase เป็นอะไรดีอ่ะก็ประกอบไปด้วย C N common noun ตามด้วย preposition phrase common noun ก็เป็นเอ่อ article กับ noun ดูดูเครื่องหมายที่ผมเขียนนิดนึงเนาะคืออันเนี้ยผมไม่ได้จะไม่ได้จะไม่ได้ทำแบบ ไม่ได้แทนค่าไปทีละบรรทัดบรรทัดนะมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะต่างกันนิดนึงคือถ้าผมพยายามแทนค่าไปทีละบรรทัดมันจะเป็นอย่างนี้ S แล้วก็ S เป็นระเบิดเป็น noun phrase verb phrase ใช่ป่ะแล้วจาก noun กลายเป็นเอ่อ C N P P ใช่ป่ะก็เป็น C N P P แล้วก็ verb phrase อย่างนี้นี่ตายกลายเป็นนี้ แล้ว C N ก็กลายเป็น article กลายเป็น noun แล้วก็ P P V P เป็นแบบนี้เนาะ หรือจริงๆถ้าคุณจะไปขยาย P P ต่อก็ได้ P P ก็เป็นเป็น article number P P ก็กลายเป็น preposition กับ common noun แล้วก็แตกไปเลยก็ได้ อันนี้เนี่ย อันเนี้ยมันจะเหมือนว่าการเรา apply กฎไปกับ string เราจะมี string อยู่ก้อนหนึ่งเราก็ apply ไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะแต่ข้างเนี้ยไม่ใช่แล้ว ข้างเนี้ยมันจะประมาณว่า S ประกอบไปด้วยสองส่วน noun phrase verb phrase แล้ว noun phrase เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรนะ common noun กับ preposition common noun ประกอบด้วย article กับคำนาม article ก็ a noun ก็ flower คู่นี้เนี่ยเป็น terminal นะเป็น terminal ส่วนไอตัวตัวแปรต่างๆเป็น non terminal นี่ P P เป็นอะไรได้อีกครับ P P ก็เป็น preposition กับ preposition ก็เป็นเอ่อ the ก็ได้ C N ก็เอ่อ preposition ไม่ใช่ละ with มีแค่คำว่า with อย่างเดียวจริง a on the เนาะ C N ก็เป็นเอ่อ article noun article ก็อาจจะเป็น the boy verb phrase อ่ะ verb phrase ถ้าก็เป็นแบบ อะไรนะ common verb common verb preposition ก็ได้อาจจะเป็น C V ก็ได้ C V C V ก็เป็น V กับ N P V ก็อาจจะเป็น lights เมื่อแตกไปเลยสุดท้ายคุณจะได้ประโยคครับ อาจจะเป็น a flower with the boy like likes a girl อะไรอย่างเงี้ยครับคือภาษาที่ถามว่าถูก syntax ไหมก็ถูกแต่ความหมายอาจจะงงๆทำไมดอกไม้ที่มีเด็กผู้ชายชอบเด็กผู้หญิงอะไรเงี้ยก็ดูโรคจิตนิดนึงแต่ว่า คุณก็สร้างประโยคจากของนี้ได้เนาะอันเนี้ย อันนี้ก็เป็น context free grammar เหมือนกัน ไอ้ต้นไม้ที่ผมเขียนเนี่ย เวลาเราเขียนจากบนลงล่างเนี่ย มันก็คือเราใช้ grammar เนี่ยในการ generate string เห็นไหมฮะจาก grammar สร้าง string เนาะ แต่ว่าหลายครั้งเนี่ยเราใช้ grammar เนี่ยเวลาเราทำความเข้าใจประโยคอะเราเราได้ประโยคมาก่อน เราค่อยมาแบบ ดูว่าประโยคเนี่ยอะไรขยายอะไรจำได้ไหมเรียนตอนเรียนภาษาอังกฤษครับประโยคที่มันซับซ้อนเราต้องมาแตกว่าไอ้คำคำกริยาเนี่ย มันคือกริยานะ แล้วใครเป็นประธาน แล้วไอ้ก้อนนี้มันคืออะไรใครขยายอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ การการแปลงจากบนลงล่างเนี่ยเขาเรียกว่า generate ใช่ไหมเราใช้ grammar generate ถ้าคุณมีข้อความตรงเนี้ย แล้วพยายามตีความว่าตกลงมันมาจาก S หรือเปล่า เราจะเอาข้อความเนี้ยแล้วเอาไปสร้างต้นไม้นี่นะฮะ นะเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการสร้าง parse tree เราจะเราจะ parse คือตีความประโยคนะฮะไอ้ก้อนนี้เราจะเรียกว่าเป็น parse tree มันจะมีลักษณะเป็นต้นไม้เหมือน binary binary search tree อ่ะแต่มันมันมันเป็น tree แต่ว่ามันไม่ต้องเป็น binary เนาะแต่ว่ามันจะสร้างมันจะตีความประโยคกลับมาเป็นอันนี้นะเออคุณอาจจะเคยได้ยินคำว่าเออเคยได้ยินประโยคภาษาอังกฤษที่เรียกว่าที่ที่ยาวแบบโรคจิตไหมฮะ Buffalo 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 ตีความได้ไหม Buffalo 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 มีการตีความประโยคให้ด้วยครับนี่ครับคนจริงครับมันมีจริงๆครับอ่ะผมจะตีความให้ครับโคตรเถื่อนก็คือ Buffalo Buffalo เนี่ยก็คือวัววัวที่มาจากเมือง Buffalo เอ้ยควายควายจากเมือง Buffalo เห็นไหมฮะ อาร์ ซี เดี๋ยวเอา verb phrase ก่อน Buffalo Buffalo ก็คืออันนี้เป็น verb ครับแปลว่าทำทำเป็นควายไปชนคือเอาไป Buffalo ครับแบบเอาหัวควิดไปควิดนะครับไปควิดแล้วก็ Buffalo Buffalo ก็คือควายจากเมือง Buffalo ไปควิดควายจากเมือง Buffalo โอเคไหมฮะส่วน อาร์ ซี อันนี้เป็นคำขยายของไอ้ Buffalo ตัวนี้ครับก็คือควายจากเมือง Buffalo ที่ถูกที่ถูกควายจากเมือง Buffalo อีกตัวมา Buffalo คืออันนี้มันก็ Buffalo เป็นแบบเออแบบถูกถูกถูกควิดมาครับควายจากเมือง Buffalo ที่ถูกควายจากเมือง Buffalo ควิดไปควิดควายจากเมือง Buffalo โอเคไหมฮะโอเคอย่างเช่นประโยค Buffalo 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 เมื่อกี้ก็คือแตกมานี้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่โคตรเถื่อนนะ a boy see อ่ะก็อยู่ในอันนี้หรือเปล่าสร้างแบบ a boy see ได้ไหมได้ไหมเขียน parse tree ของ a boy see ได้ไหมคุณก็ a boy see ก็คือประโยค sentence ก็ก็ประโยคใน noun phrase verb phrase ใช่ป่ะ verb phrase ก็เป็น ซี วี common verb แล้วก็คำว่า C noun phrase ก็เป็นของ ซี เอ็น ใช่ไหมน่าจะเป็น common noun ซี เอ็น ก็เป็น R กับ N R ก็เป็น A นี่ก็เป็น boy แบบนี้ A boy see a flowers อันนี้ V P ต้องเป็น C C V P P เอ่อ C C V ใช่ไหมแต่ C V เนี่ยเป็น verb noun phrase ก็ได้ C V อ้าวชิบหายแล้วผิดผิดผิด C V ต้องเป็น V ก่อนแล้วก็เป็น C แต่ถ้าเกิด C C a flowers ต้องเป็น C V กับ noun phrase นี่ก็เป็น art noun นี่ก็เป็น art flowers แต่นี่เป็น the นะ art เป็น the ก็ได้ประมาณนี้ มันก็ซับซ้อนนะครับ ซับซ้อนได้เรื่อยๆนะฮะ โอเค ทีนี้เอ่อ ต้นไม้ที่ผมทำเมื่อกี้ก็คือ parse tree นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่า parse tree ทีนี้ ลองดูกับตัว syntax ที่มันไม่ไม่ใช่เป็นมนุษย์มนาบ้างครับ เป็นอันนี้ครับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเฮ้ยออกมาได้ไงวะ มันจะเป็นอันนี้ได้ไหม ทำได้ไหม ทำได้ อันนี้ก็สามารถทำได้เนาะอ่ะทีนี้ parse tree เนี่ย grammar บางอันเนี่ย เวลาเราพูดถึง grammar เนี่ยเราเน้นถึงการ generate เนาะ ถ้าคุณมี grammar หน้าตานี้นะครับ ผมจะไปเร็วนิดนึงเนาะ grammar หน้าตาเนี้ยมันก็ generate ของได้เยอะแยะเลย อันนี้จะ generate ประโยคทางคณิตศาสตร์ออกมาได้ครับ ก็คือ s กลายเป็นหนึ่งก็ได้ หรือไม่ก็เป็น s บวก s s คูณ s ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถสร้างจาก s กลายเป็น s บวก s ใช่ป่ะ แล้วก็ จาก s ก็กลายเป็น s คูณ s แล้วก็ s ก็กลายเป็นหนึ่งอันนี้ก็กลายเป็นหนึ่ง อันนี้ก็กลายเป็น s บวก s อันนี้ก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งอันนี้ก็กลายเป็นหนึ่ง พอลงกลับมาก็กลายเป็น string ที่อ่านว่าลองอ่านนี่นะฮะก็คือเป็นหนึ่งคูณหนึ่งใช่ไหม แล้วก็มาบวก s บวก นี่ก็หนึ่งคูณหนึ่งบวกหนึ่งได้เป็นประโยคนี้นะนี่คือตัวอย่างของการสร้าง string นี้เนาะ ทีนี้ถ้าเราดูอันนี้บ้างครับเราสร้าง parse tree จากอันนี้อันนี้เราเราวิ่งวิ่งลงใช่ไหม อันนี้เราสร้าง parse tree ของนี้ได้ไหมด้วยด้วย grammar นี้ ถ้าสร้างได้แปลว่ามันเป็น string ใน grammar นี้เนาะในใน context free grammar นี้เนาะ ได้ไหมครับ ได้กี่แบบทางนี้ทำได้ก็อ๋อมันต้องมาบวกบวกใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เออมันต้องเป็น s บวก s ใช่ไหมนี่เป็นหนึ่ง นี่ได้ก้อนนี้แล้วแล้วก็คูณเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเอ่ออะไรนะอันนี้ต้องมาจาก s คูณ s ใช่ไหมอันนี้กลายเป็นหนึ่ง อันนี้ก็มาจาก s s กลายเป็น s คูณ s แล้วก็ s คูณ s กลายเป็น s บวกหนึ่งกลายเป็น s บวก s ก็เป็นแบบนี้นะ อันนี้ทางหนึ่งที่ทำได้ดูออกไหมฮะ s กลายเป็น s บวก s แล้วก็ s ตัวนี้กลายเป็น s s กลายเป็น s คูณ s โทษครับเสร็จแล้ว s ตัวหนึ่งในนี้กลายเป็น s บวก s อ่าโอเคทีนี้เอ่ออีกทางนึงที่ทำได้คือจาก s s เนี่ยกลายมาเป็นเอ่อ s บวก s ใช่ป่ะ s ตัวนี้กลายเป็นหนึ่งส่วน s ตัวนี้กลายเป็น s คูณ s แล้วตัวนี้กลายเป็นหนึ่งอันนี้กลายเป็นหนึ่งอีกที เห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะฮะ ทีนี้ไอ้ไอ้อันเนี้ยฮะไอ้การที่มีต้นไม้ได้สองแบบเนี่ยก็คือเป็นการที่ทำให้อินเทอร์เน็ตมันทะเลาะกันเพราะว่าอะไรถ้าเราอย่างเคสเนี่ยผลลัพธ์ได้อะไรได้สอง ใช่ป่ะผลลัพธ์ได้สอง ใช้ใช้ใช้ต้นไม้ไหนก็ได้สองแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีแต่หนึ่งครับสมมุติเราเป็นแบบ ห้าบวกสองคูณสามเนี่ยครับ ถ้าคุณใช้ต้นไม้เนี่ยแล้วคุณตีความใช่ป่ะ จากต้นไม้อ่ะคุณก็เอาห้ามาบวกสองก่อนใช่ป่ะ นึกนึกตามเนาะห้าบวกสองก่อนได้เจ็ดแล้วมาคูณสามเพราะนั้นอันนี้ได้ยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าเป็นข้างเนี้ย เราเอาสองคูณสามก่อนได้หกใช่ป่ะ แล้วค่อยมาบวกกันได้กับห้าได้ก็จะได้สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันจะไม่เหมือนกันนะอันนี้คือการตีความว่าใครทำอะไรกับใครเนาะก็คือตัว expression ภาษาคณิตศาสตร์เนี่ย นะฮะมันคือการคูณกันของผลบวก หรือการบวกกันของผลคูณใช่ป่ะคือต้นไม้สองต้นเนี่ยมันให้ความหมายไม่เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นหลายครั้งที่เรามีออกแบบ context free grammar เนี่ย มัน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 เป็น context grammar ที่ได้อะแต่ว่า string บางอันเอา string บางอันอันนึงเนี่ย เราหา parse tree ได้สองแบบ หรือสามแบบหรือมากกว่านั้น parse tree แต่ละแบบถ้าเราไปตีความบางทีความหมายอาจจะได้ไม่ตรงกันก็ได้ หรืออย่างอันเนี้ย อันนี้มันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเนาะแต่ว่ามันมัน parse ได้หลายแบบ มันสร้างเป็นต้นไม้ได้หลายแบบ อ่ะโอเค